สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่สวัสดีค่ะ จะตก วันนี้วันหยุดนะเจ้า วันหยุดของอันพี่โฟกมาได้ไปซ่อมบอลเนาะ ก็ จะมาแยกการช่วยแม่แยกการ ทำงานชีวิตประจำวัน <laughs> ใส่น้ำตาลมีเล่น มีเล่น มาได้แต่ว่าไปซ่อมบอลมาแล้ว วันนี้เลยไม่ได้ไปซ่อมวันนี้วันพักผ่อนอยู่บ้าน
วัน นี้วัน
ช่วยแม่ทำงานใช่ไหม
ไม่ได้พักผ่อน
<laughs> ไม่ได้พักผ่อน เพราะอะไร
ช่วยแม่ทำงาน
ช่วยแม่ทำงานทำอะไรนะให้ไปดูหน่อย ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่พริก เดี๋ยวเราก็จะเอามามัดคู่กัน
แม่บอกว่าทำวันนี้เป็นวันพักผ่อน
มันก็วันพักผ่อนแต่เราก็ต้องทำงานไงเราต้องขายของ
แต่ว่าโฟกไม่ได้พักผ่อน
เราต้องขายของ
ต้องมาช่วยแม่
<laughs> บ่นมีบ่นนะคะ มีบ่นต้องช่วยแม่ เราก็ต้องทำงานเนาะหาเงินเนาะช่วยกัน
แล้วพอทำได้เสร็จโฟกก็ได้เล่นเกม
อยากเล่นเกมคำควรนะคะคำควรอยากจะเล่นเกมเหลือเกิน หน้าที่ก็คือหน้าที่เนาะ <laughs> แม่อันนี่หลายคนนะเจ้า อย่าอันอยากหูหวานโฟกอ่ะอู้เมืองได้ก่อนจริงอ่ะแกอู้ได้นะเจ้า
ฮะ
อู้ได้เป็นบางคำแต่แม่สอนแกอู้ไทยอีบ่ได้ ไหนลองพูดสิเมืองคำเมืองอู้ได้สวัสดีครับ
คำเมือง
<laughs> มีกวนมีกวนมีกวนโอ้ยมีกวนโอ้ย
ก็แม่บอกให้พูดคำเมืองผมก็พูดคำเมือง
ไม่ลองพูดคำว่าอะไร สวัสดีครับ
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 <laughs> เนี่ยอย่างอยู่
ฮะ
เนี่ยอย่างอยู่
เนี่ยอย่างดู
ประเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างอยู่
เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างดู
<laughs> มีกวนแม่นะมีกวนแม่พูดตามแม่นะแม่บอกให้พูดตามแม่ไม่ได้พูดตาม
ก็พูดตามก็แม่บอกให้พูดตามอ่ะ
<laughs> แม่ได้บอกพูดตาม แม่บอกว่า
เนี่ยพูดตาม
พูดเมืองหน่อย พูดคำเหนือหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นไทยอยู่ดีนะเจ้า ไหนฮักแม่แล้วฮักแม่
ฮักแม่เราฮักแม่
<laughs>
ก็แม่บอกให้พูดตาม
มีความกวนเล็กน้อยนะครับ มีความกวนเล็กน้อย เนี่ยอยู่กันสองคนแม่ลูกเจ้าก็จะเป็นเจ๊เอี้ยเจ้าจะกวนกันนิดๆน้อยๆแล้วก็ช่วยกันทำงาน
ว่าจะดัดฟันละ
โอ้ยจะดัดฟันอีก โอ้โห มีทำงานต้องทำงานเก็บเงินใช่ไหม ได้ตังค์เท่าไหร่นะ ได้ตังค่าจ้างมาเท่าไหร่นะ
วันละ20เอง
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นหน้าแล้ว วันละเท่าไหร่นะ
ละ20
วันละ20 บาท แม่ให้ค่าจ้างวันละ20 บาท มีน้อยก็ให้น้อยเนาะ <laughs>
ยังไม่ให้พวกเลย
ยังไม่ให้พวกเลยมีทวงมีทวง มีทวงแม่อีกต่างหาก
500 600ละตอนเนี้ย แล้วก็
500 600
ซื้อรองเท้าให้โฟกอีกซื้อโทรศัพท์ให้โฟกอีก
มีทวง มีทวงนะคะ ตอนนี้มีทวง มีทวงรองเท้า มีทวงโทรศัพท์
ซื้อรองเท้ากับโทรศัพท์ยังไม่ได้ซื้อเลย
จะซื้อรองเท้าสตาร์ทใหม่แม่บอกว่าให้เก็บตังค์ซื้อ บอกเก็บตังค์ซื้อหน่อย
แม่จะซื้อให้ไม่ต้องมาพูดเลย
บังคับ ช่วยกันช่วยกันเนาะช่วยกันอะ
แม่บอกว่าจะซื้อให้
ทำงานเร็วลูกอะ เร็วจะได้เสร็จไวๆ
บอกว่า แล้วก็เอารองเท้ามาขู่เพราะว่าถ้าไม่ทำงานไม่ซื้อให้อย่างเงี้ย
<laughs> เห็นไหมลูกบอกว่าถ้าแม่ขู่ถ้าไม่ทำงานก็จะไม่ซื้อให้ ไม่ได้ขู่เนาะสอนเนาะสอนให้เขารู้จักเก็บรู้จักทำเนาะ
ไม่ต้องเลย ต้อง
<laughs> ไม่ต้องเลยเขาบอกไม่ต้องเลย นี่ค่ะแม่ลูกเจ้าอยู่กันสองคนนี่เลยเคี้ยวกันงงแงงงงแงงนี่ก็ช่วยกันทำงาน
อยู่กันห้าคน
อยู่กันช่วยกันทำงาน นิดๆหน่อยๆโอ้โหใคร10
อยู่กัน10 คน
คนไหนอะลูกไม่มีเลยมีสองคนเราเนี่ยแล้วก็น้าเราก็มาเที่ยว
อยู่กัน10 คน
เจ้าวันนี้คลิปเล็กๆน้อยๆก็มาอู้กันตามภาษาแม่ลูกทำงานไปนะเจ้า
ไปวันเกิดฟุกเขาจะได้ วันเกิดฟุกเขาจะได้
อ่ะบ่น มีบ่นมีทวงของวันเกิดอีกนะ <laughs> เจ้า
วันเกิดเขาจะได้โทรศัพท์ใหม่
เจ้าอ่ะเดี๋ยวไว้ทำคลิปหน้าให้ดูใหม่นะคะวันนี้ก็มาทำคลิปเล็กๆสั้นๆนิดหน่อยคุยกันตามภาษาแม่ลูกเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ